สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Puhrisa Astro นะคะก่อนที่เราจะไปฟังดวงกันนะคะต้องขอ Happy New Year นะคะสวัสดีปีใหม่ปี 2565 สำหรับทุกคนนะคะ แม่หมอนะคะขอพื้นที่ในการประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะในปีนี้แม่หมอมี ทำปฏิทินนะคะ ในครึ่งปีแรกนะคะออกมานะคะเป็นปฏิทินที่คำนวณนะคะสีเสริมดวงนะคะแล้วก็เครื่องประดับเสริมดวงในแต่ละวันนะคะของ6เดือนแรกในปีนี้นะคะรวมไปถึงบอกด้วยว่าในแต่ละเดือนมีวันไหนบ้างนะคะที่ไม่ดีไม่เหมาะกับการทำการสำคัญหรือการมงคลต่างๆนะคะซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นการคำนวณออกมาจากพลังงานของดวงดาวบนท้องฟ้านะคะโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ซึ่งคุณไม่สามารถหาได้จากที่ไหนแน่นอนเพราะว่าการคำนวณนี้เป็นการคำนวณ energy ที่ค่อนข้างจะ personal นิดนึงนะคะจะไม่ใช่ตามที่เขาแชร์ในเน็ตแน่นอนนะซึ่งถ้าเกิดใครนะสนใจอยากได้นะคะ อยากรู้ว่าสีไหนเสริมดวงเผื่อจะต้องใส่ไปสัมภาษณ์งานนะคะหรือวันไหนเป็นวันไม่ดีที่เราจะไปทำการสำคัญต่างๆอย่างเช่นการสมัครงานนะคะการแต่งงานการจดทะเบียนขึ้นบ้านใหม่ใดๆจัดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือทำการสำคัญต่างๆนะคะในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณสามารถที่จะทักมาสอบถามนะคะแล้วก็ ขอนะคะสั่งจองได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวภายในอาทิตย์นี้นะคะในอาทิตย์นี้แหละค่ะนะคะปฏิทินจะพร้อมให้ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PDF แล้วนะคะซึ่งเป็นราคาโปรโมชั่นนะคะใครสั่งจองในช่วงจังหวะเวลาช่วงนี้นะคะคุณจะได้ราคาพิเศษเพียงแค่399 บาทเท่านั้นนะคะคุณจะได้ทั้งสีเสริมดวงนะคะได้ทั้ง เรื่องของ เครื่องประดับเสริมดวงนะคะแล้วก็เรื่องของวันที่ไม่ดีนะคะต่างๆในแต่ละเดือนด้วยที่คุณจะได้ระวังกันนะคะ โอเคแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะอีกเรื่องนึงคือตอนนี้นะคะแม่หมอก็มีคลาสนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกมากมายเหลือเกินนะคะมีทั้งคลาสใหญ่แล้วก็คลาสเล็กๆนะคะเป็น live class อะไรเงี้ยค่ะเยอะแยะมากมายไปหมดสำหรับคนที่สนใจนะคะที่อยากจะศึกษาเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะคุณสามารถทักมาขอข้อมูลได้นะรายละเอียดการติดต่อก็อยู่ใน description box ข้างล่างเช่นกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะฟังดวงนะคะรายปีนะคะ แบบละเอียดนะคะมากกว่าใน YouTube นะคะแม่หมอมีกลุ่มนะ Community Group นะคะใน Facebook นะคะเป็นกลุ่มปิดนะคะในการที่จะแชร์ในเรื่องของดวงรายปีปีนี้อย่างละเอียดทั้ง12ราศีนะคะซึ่งเดี๋ยวจะมีการไลฟ์ในอาทิตย์นี้แหละนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่แชร์เรื่องของข้อมูลและพลังงานดวงดาวสำคัญในช่วงจังหวะเวลาต่างๆนะคะที่คุณสามารถไปใช้วางแผนชีวิตได้นะคะแล้วก็สำหรับคนที่มีความสนใจอยากจะศึกษาโหราศาสตร์นะคะแล้วก็ชื่นชอบในโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะในกลุ่มนี้ก็จะมีการแชร์ข้อมูลนะคะที่คุณสามารถที่จะเอาไป adapt apply เอาไปใช้ได้แล้วก็สามารถศึกษาข้อมูลเหล่านี้ได้นะคะถ้าใครสนใจนะคะก็ทักมาสอบถามได้เช่นกันนะคะเพราะว่าการเข้ากลุ่มเนี่ยนะคะจะมีค่าสมาชิกนะคะซึ่งมีหลากหลายคนมากนะคะมีหลาย request มากเป็น 20-30 request ที่ request เข้ามานะคะเราแม่หมอไม่ได้กด approve นะคะต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นกลุ่มที่มีค่าสมาชิกนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครนะคะเห็นคุณค่านะคะในความรู้ของแม่หมอนะคะแล้วก็เอ็นดูแม่หมอนะคะก็ถ้าอยากจะสนับสนุนก็สามารถที่จะทักมาขอ รายละเอียดนะคะบอกว่าอยากเข้ากลุ่มค่ะนะคะเข้ากลุ่ม community นะคะบอกได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวแม่หมอจะส่งรายละเอียดให้นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปฟังดวงกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการพยากรณ์ดวงความรักนะคะครึ่งปีแรกในปีนี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะแล้วก็ราศีสิงห์ทุกคนนะคะสำหรับนะคะคนที่เข้ามาใหม่นะคะช่องนี้ใช้หลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะในการทำนายดวงนะคะดังนั้นเนี่ยการเดินของดวงดาวนะคะการแบ่งวันที่เกิดนะคะแล้วก็การคำนวณลัคนาเกิดเนี่ยจะต่างจากโหราศาสตร์ไทยนะคะดังนั้นถ้าเกิดเป็นไปได้นะคะดูคลิปความรักเนี่ยอยากให้เน้นเรื่องของลัคนาเป็นหลักนะคะคุณสามารถเช็คลัคนาตามตะวันตกได้ในลิงก์นะคะที่อยู่ใน description box ข้างล่างนะคะ โอเคก่อนที่เราจะไปฟังดวงกันขอชี้แจงนิดนึงนะคะคลิปดวงนะคะทุกคลิปเป็นคลิปดวงแบบ general อะค่ะนะคะถ้าพูดง่ายๆคือเป็นการทำนายโดยใช้ดวงดาวบนท้องฟ้าหรือที่เราเรียกว่าดาวจรหรือ transit ในลักษณะที่ stand alone นะคะคือการใช้ transit ทำนายดวงโดยรวมนะคะดังนั้นเนี่ยแม่หมอไม่มีทางรู้นะคะว่า transit ที่แม่หมอใช้เนี่ยจะไปส่งผลถึงดวงดาวในพื้นดวงคุณดวงไหนบ้างนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะพลังงานนี้นะคะ energy นี้ไม่มีทางที่จะเป็นดวงของคุณ 100% นะคะดังนั้นนะคะคุณต้องทำความเข้าใจว่า เป้าหมายหลักนะคะในการทำดวงนะคะโดยรวมคือการที่แม่หมอต้องการให้ทุกคนรู้ energy หลักๆที่กำลังจะวิ่งเข้าชนนะคะทุกคนว่ากำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคุณจะได้ match energy ของคุณให้เข้ากับ energy ของจักรวาลจะได้ปรับตัวถูกว่าต้องเดินทางไหนต้องเตรียมตัวยังไงนะคะดังนั้นนี่ไม่ใช่ดวงของคุณ 100% นะคะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องใส่ใจอะไรมากมายถ้าเกิดคุณฟังแล้วไม่โอเคก็คือปิดแล้วปล่อยผ่านได้เลยนะคะ โอเคสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะต้องบอกว่าปีนี้นะคะดาวเสาร์ยังคงอยู่ในเรือน ความรักของคุณอยู่นะคะซึ่ง มันเป็นปีที่ ดาวเสาร์อะค่ะจะได้แสดงออกถึงพลังงานของดาวเสาร์อย่างเต็มที่แล้วล่ะเพราะอะไรเพราะว่า จริงๆเขาอยู่ในราศีอยู่ในเรือนความรักของคุณมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะตั้งแต่ปลายปี 2020 นะคะแต่ว่าเขาไม่ได้แสดงออกในความเป็นตัวเขาเองอย่างเต็มที่เพราะว่าเขาอยู่ร่วมเรือนกับดาวอังคารกับดาวพฤหัสนะคะขอโทษนะคะดาวเสาร์เขาอยู่ร่วมเรือนกับดาวพฤหัสเนี่ยมาตลอดทั้งปีนะคะดังนั้นเนี่ยดาวเสาร์เลยไม่ได้เป็นดาวเสาร์ที่เป็นดาวเสาร์จริงๆจังๆนะคะทีนี้เนี่ยปีนี้นะคะดาวพฤหัสย้ายออกไปแล้วนะคะเข้าไปสู่ราศีมีนนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนที่7ก็จะเป็นดาวเสาร์ในลักษณะที่ได้มีโอกาสเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่แล้วล่ะนะคะ ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าในปีนี้จริงๆเวลาที่ดาวเสาร์เขา transit เข้าไปตรงไหนก็ตามสำหรับตัวผู้เองนะผู้จะเรียกว่าเป็น grounding process นะคะ grounding process คืออะไรนะคะก็คือดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวดวงเดียวที่สามารถจะชี้ให้เราเห็นถึงความเป็นจริงในชีวิตได้นะคะดังนั้นในปีนี้นะคะสำหรับคนมีคู่ถ้าเกิดคุณมีปัญหานะคะให้คุณรู้ไว้เลยว่านะคะในปีนี้ดาวเสาร์กำลังจะมาชี้ให้คุณเห็นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นน่ะมันเป็นปัญหาที่จริงๆแล้วคุณควรจะต้องแก้ไขในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณนานแล้วนะคะ แต่ว่าคุณไม่เคยใส่ใจมันเลยอะไรอย่างเงี้ยพอมาถึงปีนี้ที่ดาวเสาร์เข้ามาเขาก็เลยทำให้มันปะทุขึ้นมานะคะคุณก็เลยจะต้อง จัดการกับเรื่องของความรักของคุณนะคะหรือหลายๆคนนะดาวเสาร์สามารถหมายถึงเป็นดาวของการเขาเรียกว่าเป็นดาวของการจัดการเรื่อง boundaries ก็ได้ดังนั้นในปีนี้นะคะจะเป็นปีที่ ไม่ว่าตัวคุณเองหรือตัวคนรักจะเป็นปีที่ คุณจะต้องเรียนรู้นะคะที่จะให้นะคะความรักนะคะกับคนรักนะคะ อย่างพอดีอะนะคะไม่ใช่ว่าทำทุกอย่างให้เขาทั้งหมดอะไรเงี้ยมันพูดง่ายๆคือเวลาดาวเสาร์เข้ามาถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักมันจะเป็นช่วงจังหวะเวลา process ของการที่เราจะต้องรู้จักการรักตัวเองให้เป็นนะคะต้องรู้จักว่าเราให้คนอื่นได้มากแค่ไหนนะคะเราให้คนรักได้มากแค่ไหนถึงจะเรียกว่า ไม่เกินพอดีแบบเนี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนที่มีคนคุยนะคะในปีนี้ที่ดาวเสาร์เนี่ยเข้ามาอยู่ในเดือนที่7นะคะ มันจะเป็นปีของการเจริญเติบโตนะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะใครมีปัญหานะคะดาวเสาร์กำลังจะบอกว่าโครงสร้างในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณมันไม่แข็งแรงนะคะดังนั้นนะคุณควรจะต้องแก้ไขแล้วก็ปรับ หลายๆอย่างเข้าหากันนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาในช่วงจังหวะเวลาปีนี้นั่นหมายถึงว่าดาวเสาร์ต้องการจะบอกคุณว่าคุณต้องหันกลับมานะคะดูเรื่องความสัมพันธ์ด้วยบางคนนะคะ มีคู่มาแล้วนะคะนานแล้วแต่ไม่เคยมีเวลาให้แฟนเลยนะคะแล้วปีนี้มีปัญหานะคะเพราะไม่เคยมีเวลาให้กันนะแล้วสุดท้ายมาปัญหามันปะทุหนักปีนี้เพราะว่าดาวเสาร์ต้องการจะบอกว่าพอก่อนเรื่องภายนอกอะค่ะหันมาสนใจกับคนรักกับความสัมพันธ์ก่อน priority หลักในปีนี้คือเรื่องของคนรักคือเรื่องของความสัมพันธ์แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือหลายๆคนนะคะให้คนรักไปให้คนอื่นไปจนตัวเองแบบ สูญเสียความเป็นของตัวของตัวเองสูญเสียหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในตัวเองไปนะคะในปีนี้ดาวเสาร์นะคะที่อยู่ในเรือนที่7ก็จะบอกคุณว่ามันถึงจังหวะเวลาแล้วที่คุณต้องดึงตัวเองกลับมาแล้วก็มา set boundaries ใหม่นะคะต้องรู้ว่าขนาดไหนนะถึงจะเรียกว่าไม่เกินพอดีนะคะขนาดไหนถึงจะไม่แบบเอาเปรียบตัวเองนะคะนี่คือสิ่งที่ดาวเสาร์จะเข้ามาส่งผลถึงคุณนะคะ ทีนี้นะคะหลายๆคนนะคะหากว่าคุณเป็นดวงเกิดกลางคืนนะคะเป็น night chart นะคะต้องบอกว่าสำหรับดาวเสาร์เนี่ยนะคะการที่ดาวเสาร์เข้ามาอยู่ในเรือนที่7หมายถึงเขาจะทำมุมเล็งของถึงคุณนะคะแล้วปีนี้เขาจะเดินไปจนถึงที่25องศา ดังนั้นคนที่มีองศาตั้งแต่ 12 ถึง 25 องศาในปีนี้นะคะ หากคุณมีคู่นะ คุณมีโอกาสที่จะมีปัญหาหนักนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดคุณมีปัญหากระท่อนกระแท่นกันเนี่ย มีโอกาสเลิกสูงมากนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้โดนดาวเสาร์ดวงเดียวนะคะ มียูเรนัสนะคะเข้ามา square ถึงลัคนาด้วยนะคะ ดังนั้นปีนี้นะคะ คนที่เป็นองศาตั้งแต่ 11 ถึง 18 องศา อันนี้ crucial มากสำหรับคุณเลยนะคะ crucial คือสำคัญมากสำหรับคุณนะคะ เป็นพลังงานที่สำคัญมากสำหรับคุณ เพราะว่าคุณจะโดนทั้ง energy ของ transit ของดาวเสาร์และโดน transit ของยูเรนัสเข้ามานะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ คุณต้องระวังให้ดีว่า ปีนี้หลายๆคนอาจจะเริ่มจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้น แต่คุณกลายเป็นว่าคุณไปเจอคนที่ไม่จริงจังกับคุณ นี่คือ energy ของเสาร์กับยูเรนัสที่เข้ามาดลนะคะ หรือหลายๆคนนะคะ เป็นคนโสดกลายเป็นไปเจอคนในลักษณะที่ไม่แน่ไม่นอนแบบมาไปไปความสัมพันธ์แบบเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ หรือไปเจอความสัมพันธ์ที่แบบให้สถานะกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคุยกันมาตั้งนานแล้วยังไม่มีสถานะเลย พี่น้องอยู่นั่นแหละจะเอายังไงก็ไม่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่กลายเป็นว่าคุณนี่จริงจังมากๆในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือในทางกลับกันนะคะ คุณน่ะเจอคนที่เข้ามาแล้วเขาจริงจังมากๆกับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างจริงจังในความสัมพันธ์จริงจังกับคุณมากๆคุณรู้เลยว่าเขาเข้ามานี่เขาต้องกะจะแบบ จริงจังกับความสัมพันธ์กับคุณเลยอะไรเงี้ย แต่กลายเป็นว่าปีนี้ตัวคุณเองต้องการอิสระไปซะงั้น อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะกลับกันก็ได้นะ อาจจะเป็นตัวเราที่แบบมีความรู้สึกต้องการอิสระ ไม่ต้องการอะไรที่เป็น pattern มากมายในปีนี้ขอแค่ให้มีคนคุยให้หายเหงาอะไรเงี้ยค่ะ มีอะไรที่ทำเข้ามาให้ตื่นเต้นกระชุ่มกระชวยใจหน่อยก็พอละ ไม่ได้จะอยากจะจริงจังกับใครแบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออย่างที่บอกหลายๆคนนะคะ คนมีคู่มีโอกาสที่อาจจะต้องแยกกับคนรักกระทันหันนะคะ อาจจะไปด้วยเรื่องของงานก็ได้นะคะ หรือเกิดจากการที่คุณสองคนจำเป็นจะต้องเลิกกันจริงๆนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเวลาดาวเสาร์เขาเข้ามาแล้วเขาทำให้คุณต้องจบนะคะ กับความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ คุณต้องลองดูดีๆว่า มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีสัญญาณมาตั้งแต่แรกอะค่ะ คุณต้องรู้ว่ามันมีจุดบางอย่างในความสัมพันธ์ของคุณที่จริงๆมันเป็นจุดเปราะบางอยู่แล้วแต่คุณกับแฟนของคุณจะพยายามนั่งทับมันไว้อยู่ ปิดทับมันไว้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอดาวเสาร์ขึ้นมาดาวเสาร์เขามาขุดไอ้ตรงนั้นขึ้นมาค่ะ เขาผลักคุณออกแล้วก็ดึงสิ่งที่คุณนั่งทับไว้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าในช่วงจังหวะเวลาปีนี้นะคะ คุณมีเรื่องทะเลาะรุนแรงนะคะ หรือมีความจำเป็นจะต้องจบกับความสัมพันธ์จริงๆอ่ะ ให้ลองย้อนกลับไปดูดีๆนะคะ ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ที่ทำให้คุณจะต้องอกหักนะคะ ต้องเลิกกับแฟนหรือต้องจบกับความสัมพันธ์นะจริงๆมันเป็นปัญหาที่มีมาในระยะหนึ่งแล้วหรือเปล่านะคะ จริงๆมันควรจะต้องได้รับการแก้ไขนานแล้วแต่เราไม่แก้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าหลายๆคนพอโดนยูเรนัสเข้ามา square ด้วยเนี่ย คุณอาจจะมีความรู้สึกต้องการอิสระในชีวิตมากขึ้น ไม่อยากถูกผูกมัด ทีนี้กลายเป็นว่าความเชื่อของคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ ความต้องการของคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ กับความต้องการของแฟนคุณในปีนี้ไม่ตรงกัน อาจจะเป็นแฟนคุณเองที่ต้องการอิสระมากขึ้น แต่คุณไม่เห็นด้วย หรือคุณต้องการอิสระในความสัมพันธ์มากขึ้น แต่แฟนของคุณ ไม่เห็นด้วยนะคะ มันเลยทำให้เป็นปัญหาหนักขึ้นมาเลยอาจจะถึงขั้นต้องแยกกันอยู่หรือเลิกกันนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ความคิดเห็นของคนทั้งสองคนไม่ตรงกันไม่แมทช์กันนะคะ ทีนี้นะคะต้องบอกว่าในปีนี้อย่างที่บอกว่าจริงๆข้อดีของดาวเสาร์เขาก็มีนะคะเพราะว่าเวลาเขาเข้าไปอยู่ในราศีกุมเรือนที่7เนี่ยคือมันคือบ้านของเขาเองนะคะดังนั้นหลายๆคนเนี่ยหลายๆคนมีโอกาสเลยอะคือมันจะสุดทั้ง2อย่างอะค่ะ1นะคะถ้าไม่เลิกนะคะก็คือ2คือแต่งงานนะคะคือได้พัฒนาความสัมพันธ์ได้จริงจังกับความสัมพันธ์ส่วนคนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่จริงจังมากๆแต่ระวังตัวเองนั่นแหละที่ปีนี้จะเป็นปีที่ต้องการอิสระซะมากคุยกับคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้คิดจะจริงจังกับใครอะไรอย่างเงี้ยพอเจอคนที่เข้ามาจริงจังกับเรามากๆเราก็จะรู้สึกเหมือนแบบอึดอัดจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวอะไรอย่างเงี้ยเวลามีคนเข้ามาควบคุมหรือว่ารู้สึกว่ามีคนเข้ามาแบบเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นในลักษณะนี้หรือว่าเจอความสัมพันธ์ที่เข้ามารวดเร็วนะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ทางออนไลน์ก็ได้นะ dating application นะคะFacebook IG อะไรอย่างเงี้ยทักเข้ามาสวัสดีทักทาย say hello อะไรอย่างเงี้ยค่ะ reply story เรามาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะความสัมพันธ์จะเกิดขึ้นค่อนข้างเร็วนะคะด้วย energy ของ Uranus ด้วยนะคะทีนี้เนี่ยนะคะขอให้ทุกคนพยายามละกันนะคะอย่างที่บอกว่าในปีนี้เนี่ย หลายๆอย่างนะคะโอกาสเริ่มต้นใหม่มีไหมมีแบบรวดเร็วด้วยนะคะเพราะว่ามันมี Uranus เข้ามา square นะคะมันจะทำให้คุณแบบต้องการอิสระมากขึ้นหลายๆคนนะคะอีกอย่างนึงอยากจะบอกว่าดาวยูเรนัสเนี่ยเป็นดาวของ Rebellion นะคะเป็นดาวของเขาเรียกว่า ของการที่คุณจะกระโดดออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ต้องทนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นนะคะดาวยูเรนัสจะมาผลักมาเปลี่ยน energy ของคุณอย่างที่บอกว่าโดยเฉพาะคนที่มีองศาตั้งแต่ 11 ถึง 18 องศาในปีนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่พยายามอดทนในความสัมพันธ์มานานแล้วนะคะไม่ว่าด้วยเรื่องใดก็เรื่องหนึ่งในปีนี้ที่ยูเรนัสนะคะเข้ามา square คุณเนี่ยนะคะคุณอาจจะตัดสินใจแล้วมีความรู้สึกว่าฉันต้องลุกขึ้นมามีจุดยืนของตัวเองละ ฉันจะไม่ทนอีกต่อไปอะไรเงี้ยเอาว่ากูเลิกเป็นเลิกอะไรเงี้ยค่ะหลายๆคนอาจจะมีในลักษณะนี้เกิดขึ้นมาด้วยเช่นกันด้วยอิทธิพลของยูเรนัสนะคะเพราะว่าคุณต้องการที่จะ break free ต้องการที่จะปฏิวัติตัวเองละนะคะไม่อยากจะตกอยู่ภายใต้การควบคุมของใครอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นนะเรื่องเหล่านี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปดูหน้าไพ่นะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะว่าไพ่นะอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างค่ะ
โอเคค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ อันนี้เป็นหน้าไพ่ของคุณนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า energy หลักนะคะ เป็นไพ่เนี่ยนะคะ ไพ่พระพิฆเนศเห็นไหม understanding นะคะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นไพ่ที่ขึ้นคล้องจองกับพลังงานค่อนข้างมากนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าดาวเสาร์อะค่ะ เป็นดาวที่ผู้เรียกว่าเป็น grounding process นะคะ ดังนั้นการที่ดาวเสาร์เขาเข้ามาในเรือนที่ 7 มันหมายถึงการที่เราอาจจะต้อง ถึงจังหวะเวลาแล้วล่ะที่เราต้องเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างในช่วงจังหวะเวลานี้เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อย่างที่บอกหลาย ๆ คนอาจจะทนนะคะเนี่ยเหมือนไพ่ใบนี้อาจจะพยายามกับความสัมพันธ์มาค่อนข้างมากแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยอะนะคะ เมื่อดาวเสาร์เข้ามามาเลยเป็นจังหวะเวลาที่เราจะต้อง
เรียกว่า work กับ boundaries ของตัวเองว่าขนาดไหนนะคะถึงจะเรียกว่าพอดีสำหรับเราขนาดไหนที่เราแบบไม่ให้คนอื่นมากจนเกินไปไม่ให้คนรักมากจนเกินไปอะไรเงี้ยหลายๆคนมีคนคุยทุ่มเทกับเขามากเหลือเกินอะไรเงี้ยค่ะจนแบบ เขาเรียกว่าจนเอาเปรียบความรู้สึกตัวเองจนเอาเปรียบตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ หลายๆคนนะคะอาจจะ เจอความสัมพันธ์ในลักษณะรูปแบบที่เหมือนกับว่าเราจำเป็นจะต้องถอยหลังกลับมาแล้วก็ออกมามองหน่อยนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยนะคะเราควรจะเอายังไงต่อไปดีกับความสัมพันธ์สรุปแล้วเราควรจะต้องมาโฟกัสกับตัวเองก่อนหรือเปล่านะคะก่อนที่เราจะเอาความรักไปให้ใครเรารักตัวเองแล้วหรือยังแบบนี้นะคะทีนี้เนี่ยนะคะไพ่ตรงกลางนะคะเป็น7ไม้เท้านะอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่า7ไม้เท้าเห็นไหมมี10ดาบนะคะหลายๆคนนะคะอย่างที่บอกว่า มีโอกาสนะคะที่คุณจะมีปัญหาหนักในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะว่า อย่างน้อยๆเขาเป็นดาวเสาร์นะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นดวงเกิดกลางคืนนะคะใครเป็น night chart อาจจะได้รับอิทธิพลครั้งนี้มากหน่อยนะคะ คุณอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะอาจจะมีเรื่องหนักถึงขั้นอาจจะต้องเลิกกันนะคะมี10ดาบอะไรเงี้ยมี5เหรียญนะคะมี8ถ้วยนะคะถ้าเห็นนะคะอย่างที่บอกหลายๆคนนะคะยังคงโดน energy ของดาวยูเรนัสด้วยนะคะดังนั้นเนี่ย มันเป็นจังหวะที่คุณมีโอกาสอะที่จะได้แยกกับคนรักกระทันหันซึ่งในที่นี้มันอาจจะเป็นในเรื่องของงานก็ได้นะคะแบบมีความจำเป็นต้องย้ายงานกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยต้องแยกกับคนที่เรารักนะคะหรือเป็นในเรื่องของอย่างที่บอกว่า ถึงเวลาที่คุณแบบเห็นไหมเห็นควีนถือดาบไหมคะนะมันเป็น energy อย่างที่ผู้บอกไปเมื่อกี้เลยหลายๆคนอยู่ดีๆทนมานานแล้วล่ะนะใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกว่า ฉันมีความรู้สึกว่าฉันต้องทนอะไรเงี้ยอยู่ดีๆในจังหวะปีนี้คุณมีความรู้สึกว่าเอาล่ะ ฉันต้องลุกขึ้นมาละอะไรเงี้ยค่ะฉันจะไม่ทนอีกต่อไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวฉันจะปลดปล่อยตัวเองเองอะไรเงี้ยถ้าเกิดความสัมพันธ์มันยังเดินหน้าไปไม่ได้กูไปหาคนใหม่ก็ได้วะอะไรเงี้ยกูมาทนอยู่ทำไมตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะทีนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าหลายๆคนนะคะมีเด็กถือไม้เท้ามี8ไม้เท้ามี1ไม้เท้านะคะมี2ถ้วยด้วยนะหลายๆคนถ้าอยากจะบอกว่าจริงๆเป็นจังหวะเวลาที่ค่อนข้างดีนะคะในการที่ในเรื่องของ ความสัมพันธ์ในปีนี้อย่างที่บอกว่า ดาวเสาร์เข้ามาไม่ใช่ไม่ดีค่ะดาวเสาร์เป็นดาวที่จะทำให้เรามาเห็นความเป็นจริงซึ่งความเป็นจริงในที่นี้มันอาจจะทำให้หลายๆคนได้ไปเจอ ความสัมพันธ์นะคะที่เราได้เล็งเห็นแล้วว่าเขาอะนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นคนที่เราเล็งเห็นว่าสามารถนะคะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะหรือเราจะไปเจอความสัมพันธ์ที่เราเล็งเห็นได้เลยว่ามันสามารถที่จะจริงจังได้อะไรเงี้ยค่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมาะกับเราจริงๆเป็นความสัมพันธ์ที่เรามองแล้วว่าสามารถที่จะพัฒนาได้ในอนาคตอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าคุณต้องระวังอารมณ์ตัวเองให้ดีนะคะมี9เหรียญเข้ามาเนี่ยนะคะหลายๆคนอย่างที่บอกในปีนี้นะคะมีความสุขเหลือเกินในการใช้ชีวิตอิสระมีความสุขเหลือเกินที่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยและหลายๆคนช่วงจังหวะเวลานี้อาจจะเป็นไปได้ว่าครึ่งปีแรกเวลาคุณคุยกับใครคุณอาจจะคุยในลักษณะที่ว่า เพราะว่าฉันเหงาอะไรเงี้ยเอาให้หายเหงาเอาให้มันมีความตื่นเต้นหน่อยกระชุ่มกระชวยหน่อยอะไรเงี้ยค่ะในลักษณะนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยถามว่าคุณมีโอกาสที่จะเจอความสัมพันธ์ที่จริงจังได้ไหมมันมีโอกาสแล้วคุณมีโอกาสที่จะมีความรู้สึกที่ยังไม่อยากจะถูกผูกมัดได้ไหมมันก็มีโอกาสเช่นกันนะคะนี่คือความตลกอย่างหนึ่งของโชคชะตานะคะดังนั้นเนี่ยนะคะหลายๆคนเนี่ยขอให้พยายาม ถามตัวเองให้ดีแล้วกันนะคะเพราะจริงๆแล้วปีนี้คุณก็มีโอกาสนะครึ่งปีแรกที่จะ มีคนเข้ามานะให้คุณได้เลือกสรรนะคะแต่ว่ามันอยู่ที่คุณด้วยอารมณ์ของคุณด้วยอย่างที่บอกว่าใครที่มีองศาตั้งแต่11ถึง10 14 15องศาอะไรเงี้ยค่ะครึ่งปีแรกนี้อาจจะเป็นครึ่งปีแรกที่คุณมีความรู้สึกต้องการอิสระในตัวเองสูงดังนั้นนะแม้ว่าคุณจะเจอคนที่จริงจังหรือความสัมพันธ์ที่คุณรู้อยู่ลึกๆอยู่แล้วว่าแบบเซนส์ได้ว่าแบบความสัมพันธ์นี้มันไม่ธรรมดาว่ะอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเรามีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้จริงพัฒนาได้แต่ว่าอีกหน่อยละกันยังไม่ถึงเวลาอะไรเงี้ยหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้ได้ด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะ8ไม้เท้านะคะ1ไม้เท้านี่จริงๆเด็กถือไม้เท้าด้วยเนี่ย จริงๆแล้วอะความสัมพันธ์ที่มาจากยูเรนัสก็เป็นความสัมพันธ์ที่ตื่นเต้นได้ด้วยนะคะ หรือหลายๆคนนะคะมีโอกาสได้เจอรักออนไลน์นะคะหรือว่าในปีนี้นะคะถ้าจะเป็นคนเข้ามาจริงๆอาจจะมีอายุที่มากกว่าเราหน่อยนะคะเพราะมันเป็นดาวเสาร์เนาะนะคะหลายๆคนอาจจะเจอคนที่อายุมากกว่าดูเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบควีนถือดาบก็ได้นะคะจริงจังในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูเป็นผู้ใหญ่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้นิสัยเหมือนผู้ใหญ่ซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาให้เรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นเวลายูเรนัสเข้ามาเนี่ยเราจะเจอคนที่เรามีความรู้สึกว่า เขาได้ทำให้เขาให้ทำได้ทำให้เราได้ลองอะไรที่เราไม่เคยลองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงหลายๆคนอาจจะเจอคนที่เหมือนแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนไม่มีรูปแบบแบบแผนในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอคนมาๆไปๆอะไรอย่างเงี้ยจะ เดี๋ยวหยอกๆเล่นๆเอ๊ะจะเอายังไงเขาคิดยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าเราไปหลงเขาแบบเนี้ยอันนี้ก็ระวังให้ดีนะคะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันทีนี้เนี่ยไพ่สรุปเป็น5ดาบนะคะอย่างที่บอกว่าหลายๆคนในปีนี้โอกาสสูงมากนะโดยเฉพาะคนมีคู่ที่คุณจะความคิดเห็นไม่ลงรอยกับคนรักของคุณเนื่องด้วยอิทธิพลของยูเรนัสและเสาร์แน่นอนว่าต้องมีใครคนหนึ่ง ที่ต้องการอิสระมากขึ้นแล้วก็มีใครคนหนึ่งที่ต้องการจะเป็นคนควบคุมความสัมพันธ์ดังนั้น2คนนี้อะค่ะคือคุณกับแฟนของคุณในความสัมพันธ์ของคุณในปีนี้มีโอกาสสูงมากว่าความคิดจะไม่แมทช์กันนะคะแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะมันอาจจะต้องถึงจุดที่คุณจะต้องถึงทางแยกนะคะแล้วก็อย่างที่เห็นว่า5ดาบในไพ่ใบนี้ถ้าคุณสังเกตเห็นคุณจะเห็นคนที่ถือดาบแล้วเขายิ้มอยู่กุ้มกลิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะในไพ่อะเขาอาจจะยิ้มในลักษณะที่เขาอาจจะคิดว่าเขาชนะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่นะคนที่เดินหันหลังไปเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาเหนื่อยกับคุณละเขาไม่อยากจะพยายามจะอธิบายให้คุณฟังแล้วเขาขอเดินถอยหลังไปแล้วกันแบบนี้ดังนั้นในปีนี้หลายๆคนอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกับแฟนจนแฟนของคุณอาจจะเบื่อแล้วไม่อยากจะพูดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือตัวคุณเองเบื่อแล้วไม่อยากจะพูดแล้วมีใครคนนึงที่ เอาอัตตาตัวเองเป็นที่ตั้งสูงนะคะเราไม่รู้ตัวว่ากำลังจะเสียคนดีๆในความสัมพันธ์ไปนะคะหรืออย่างที่บอกว่าความคิดของคุณไม่แมทช์กันในปีนี้นะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณรักกันจริงๆอะนะคุณอยากรักษาความสัมพันธ์ก็แนะนำว่าอยากให้ลองมากันคนละครึ่งทางนะคะ เพราะว่าในปีนี้อย่างที่บอกว่า energy มันแบบมันไม่แมทช์กันเลยอะค่ะดาวเสาร์กับยูเรนัสนี่ความแตกต่างคือแบบสุดขั้วค่ะเสาร์จะควบคุมอย่างเดียวเลยยูเรนัสก็จะเอาอิสระอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นคนที่มีคู่มีโอกาสสูงมากที่จะมีปัญหาเหล่านี้งั้นดังนั้นระวังให้ดีนะคะไพ่นะคะแนะนำออกมาบอกว่า A blessing for those who are nearing their final breath นะคะ คือจริงๆแล้วอะค่ะไพ่ใบนี้อะค่ะเขาก็ออกมาเตือนนั่นแหละอย่างที่แม่หมอพูดไปตั้งแต่ในเรื่องของดวงดาวว่าให้เราลองพยายามนึกดีๆนะคะถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์จริงๆอะเราลองมองดูดีๆว่าคนคนนี้ค่ะเราทนทุกข์ทนแบบผ่านปัญหาหนักๆกันมามากมายขนาดไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นถ้าเกิดว่าแค่ความคิดที่มันไม่ลงรอยกันในปีนี้อะไรยอมกันได้ก็ยอมกันหน่อยไหมแบบนี้นะคะยอม ผ่อนปลนลดลาวาศอกกันหน่อยนะคะเพราะว่าเวลาดาวเสาร์เข้ามาเนี่ย มันจะทำให้เราซีเรียสมากเป็นพิเศษนะคะดังนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่สามารถควบคุมได้นะคะแม้แต่คนรักก็เช่นกันนะคะฟังเขาหน่อยนะคะแล้วก็ พยายามนะคะอะไรที่ยอมกันได้ก็ยอมกันหน่อยนะคะถ้าเกิดว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วอยากรักกันจริงๆนั่งคุยกันให้รู้เรื่องดีกว่านะคะแทนที่จะแบบหรือว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยแยกกันอยู่ก่อนก็ได้นะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรให้เวลากันคิดก่อนก็ได้นะคะว่าจะเอายังไงต่ออะไรเงี้ยอย่าตัดสินปัญหาอะไรด้วยแค่อารมณ์นะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพังไปหมดนะคะด้วยอิทธิพลของยูเรนัสและเสาร์นะคะสุดท้ายนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนสมหวังในความรักนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ